ไปดูน้องน้ำกันเถอะ ไม่ครับตอนนี้ ครับ ดูถึงครับ เอาหัวลงไปแบบ ไม่โทษกันนะครับตอนนี้ป้าจะนั่งตบไปดูนะครับแต่ตอนนี้มาจะนั่งเราไป ตอนนี้เรา ทุกคนดูนะครับอีกนานเลยนะกว่าจะเอาหัวยึก นะครับ เอาหัวไม่ลง นึกว่าไม่กระโดด จะยากเนี่ย ไปก่อน ตาต่อไปก็คือตาป้ามั่ง ถ่ายคลิปป้ามั่ง อันนี้ป้าจะนั่งต่อไปอยู่นะครับ ตอนนี้ ยังนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องข้ามไปดูป้าก่อนนะครับ ถ่ายรูปนอน ดูผีที่นี่นะครับ ดูหน้างง ทำหน้างง
เรากุ้งไปปักตัวด้วย
ตอนนี้ป้าอยากให้ไปเอากุ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ก้อนหินเนี่ยยาก คนทุกคนอยู่นั่น โอ้โห น่าชอบ เลย ดูสิ น่าเล่น
เอากุ้งมาปักตัว
มันเกิดได้อะไรเมื่อกี้ เอามาแล้ว เอา บาครับดันลอน บาครับดันลอน บาครับดันลอน
หยิบมาสิ
นี่ดันลอนดันลอนใช่แล้ว จกกระปก เอา เรากำลังเราบันอีกแล้วนะครับ กุ้งสกปรกหมดเลย เละ
ไหนอะ
ตัวเนี้ย อี มันขยะแขยงไหมทุกคนว้า รวม ที่เกือบล้มนะครับ เพื่อนอาจจะแรง แต่ว่าน่ากลัวมากกว่า
อะไรวะ เบ็ดไม่ดีหรือไงวะ
มาครับ ป้าพูดว่าเบ็ดไม่ดีเลยวะ ป้าพูดว่าด้วย แม่ตอนพูดเบ็ดไม่ดีป้าก็พูดว่าหวานด้วย อันนั้นมันของที่ม้าไม่ชอบเลยนะ แต่ป้าเดินไปพูดจะได้ ตอนนี้ดูสิมีน้ำไหม ตอนนี้ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบาย